สวัสดีครับผม Namo Gaming นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำประดับเซตของ Flyff Universe ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าการทำประดับเซต เขาจะมีวัตถุดิบอยู่2อย่างก็คือ อันสีน้ำตาล ก็คือ dust อันสีแดงคือ fragment ก็คือ ผมจะขึ้นรูปไว้ที่ทางขวามือนะครับ ดูตามตารางข้างบนเลย ก็คือ ดูแค่ข้างบนนะครับ เราต้องหาประดับ อย่างเงี้ยครับเนี่ย ไปย่อย แล้วเราก็จะได้ของตาม ที่เรา ย่อยเลยแต่ผมย่อยให้ดู ก็คือมาที่ผู้หญิงตัวนี้ ตรงเมืองแฟริส แล้วก็เขียน เข้าหัวข้อ dismantle item อันนี้ผมประดับเป็นประดับ20ผมจะลองย่อยให้ดู ก็จะได้ Jewelry Dust มา 1,000 Fragment 912 ก็ตามในตาราง เลย เดี๋ยวผมจะย่อย ครับ ก็จะได้มาละ แล้วทีนี้ Dismantle ได้แค่ประดับ บวก8ถึงบวก20เองเหรอแล้วประดับเซตอันเก่าย่อยได้ไหมอันนี้ผมมีทำไว้แล้ว ก็คือย่อยได้ ต่อให้ทำไปแล้วก็ยังย่อยได้แต่เราจะไม่ได้ 100% ก็คือ ดูจากตารางครับบวก4เราใช้วัตถุดิบทำ อย่างแหวนบวก4เราใช้วัตถุดิบทำ 1,000 ตามตารางขวาบนนะครับ บวก4เราใช้ 1,000 กับ แหวนจะใช้ fragment อยู่480อันนี้เราจะได้ 90% ของที่เราทำมาครับถ้าเราย่อย จาก 1,000 ก็จะเหลือ 900 จาก 480 ก็จะเหลือ 432อันนี้เราก็สามารถย่อยได้ย่อยเลย ย่อยไปเลย 90% เรารู้แล้วว่าเราจะหาวัตถุดิบยังไง Jewelry Dust เราสามารถหาได้จากการย่อยประดับเท่านั้น ก็คือไม่มีวิธีอื่นที่จะทำได้มาแล้ว Fragment เนี่ยเรามีวิธี2วิธีที่จะได้ก็คือ ย่อยจากประดับนั่นแหละแต่ต้องเป็นประดับที่บวก16ขึ้นไปนะตามตาราง กับ ด้านขวาเลย ขวาล่างหน่อย เขาจะเขียนว่า The Y 8 ถึง 14 ชิ้นต่อ 1 รอบ ก็คือพอเราตีบอสตาย เราก็จะได้ มันก็จะสุ่มอันนี้มาให้เรา แล้วก็ดันอื่นๆ ดันอื่นๆต้องเป็นโหมดเดียวกับ The Wild ครับ เป็นโหมดยากสุด ดันอื่นๆก็ พวกดัน หิมะ เนี่ยตรงที่มันมีเขียวๆ ดันหิมะ ดันไลซิต ดันใต้น้ำ ดันการเดียน อะไรประมาณเนี้ยครับ แต่ต้องเป็นโหมดยากสุด ต้องเป็นโหมดยากสุดเหมือน The Wild นะครับ เขาถึงจะ drop fragment มาให้ แต่ก็จะได้น้อยกว่า The Wild ก็ พอเรามีวัตถุดิบแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะบอกข้อควรระวังก่อน เวลาแลกให้เรามาแลกตรงนี้ ที่ลุงเบอร์ลิน ก็จะเขียน exchange ring earring necklace ข้อควรระวังเลยนะ ห้ามมี dust ที่เป็น Soul Link เด็ดขาด Soul Link ก็คือเนี่ยที่มันติดตัว เวลามันย่อยมามันจะเป็นติดตัวผมจะย่อยให้ดู อันนี้คือติดตัวนะ เนี่ย มันจะเขียนว่า Soul Link Jewelry Dust อันนี้คือข้อควรระวัง อย่างมากเลย เนี่ยครับ เนี่ยอย่ามีคำว่า Soul Link อย่างนี้นะ ผมจะ ห้ามมีสักชิ้นเลยในการทำ ผมจะยกตัวอย่างเลย ผมจะมีไอเนี่ย Soul Link แค่อันเดียวนะ dust ที่เป็น Soul Link แค่อันเดียวเท่านั้น แล้วที่เหลือ เป็น มันใช้ 88 อันต่อประดับ ดูนะ แค่อันเดียวเท่านั้น ชีวิตคุณจะเปลี่ยนเลย เอาเป็น นี่แล้วกัน ผมจะลองแลกมา นี่ มันจะขึ้นเลยว่า Soul Link ทั้งที่ผมมี Jewelry Dust แค่ 1 อัน ที่เป็นของติดตัว แต่เวลาแลกให้คุณมาชี้ก่อน Soul Link แลกปึ๊บคนไม่รู้ มันก็ขึ้นเตือนนั่นแหละ แต่เราจะแลก แต่ ก็เรียบร้อยเลย ขายไม่ได้ เวลาย่อยก็จะเป็น ติดตัว เพราะฉะนั้น ทั้ง dust ทั้ง fragment เลยห้ามเป็นติดตัวเด็ดขาดห้ามมีคำว่า Soul Link ไม่งั้นคุณแตก โอเค เวลาแลกเราก็เลือกได้เลยจะแลกแหวน อันนี้คือปกติแล้วนะ ถ้าแหวนคุณก็เลือกมันจะมีแหวน Strength แหวน Defense แหวน Int แหวน Dex ก็แต่ละขั้นเราจะใช้ ของแลกไม่เท่ากันก็คือ fragment เนี่ยเขาจะ fix เลยว่า เราจะใช้เท่าไหร่ก็ดูตั้งอิงตามตารางได้เลยแต่ dust มันจะเพิ่มขึ้น แล้วก็เงื่อนไขในการใส่ก็คือนี่ เวล120ใส่บวก0 125บวก1 130บวก2บวก3ก็135บวก4 140อันนี้เราสามารถใช้ item ลดเลเวลได้ครับ เดี๋ยวผมแลกมาสักอันหนึ่ง เราสามารถใช้ item นี้ได้ สมมุติเราเวลไม่ถึง ครับมันก็จะลด เราเวล110เราก็สามารถ ใส่แหวนได้ อะไรประมาณนี้ ส่วนถ้าจะแลกสร้อยก็ เลือกเอาเลยครับพยายามเลือกให้มันตรงเซตนะครับ อันนี้เราเป็นแหวนแชมป์ใช่ไหมครับ สร้อย เราก็ต้องเป็นสร้อยแชมป์อันนี้เป็นสร้อยแชมป์ สร้อยแชมป์นี่จะมีอยู่สองแบบก็คือสร้อยโจมกับสร้อยกันซึ่งใส่อะไรก็ได้ สร้อยโจม อันนี้สร้อยกัน เลือกมาสองอัน เลือกมา แลกมาเลยดูก่อนแลกดูดีๆนะครับว่ามันขึ้น Soul Link หรือเปล่าบางทีเรามีพวกของแบบติดตัวแบบ ที่เราไม่คาดคิดเอากระเป๋ามันรกอะไรประมาณเนี้ยแล้วถ้าไม่คลิกดูเนี่ย บางที เราอาจจะพลาดได้ แชมป์ใช่ไหม ต่อไปอันนี้หู ผมต้องแลกแหวนด้วยกัน แหวนแชมป์ มาเล่นลิงก์แลกแหวนแชมป์เจริญ ไม่เป็นไรครับมัน test แล้วก็ หมด เดี๋ยวอันนี้ผมหมดเดี๋ยวผมต้องมาย่อยกัน อ่ะ สร้อย เราอ่านได้เลย จะมีสร้อยอยู่ 3 แบบ นี่เลย สร้อยกอก็คือสร้อยเลือดสร้อย mental ก็คือสร้อย MP อีกอันหนึ่งเป็นสร้อย FP นะครับไม่ควร อย่างผมก็จะ เลือกสร้อยไอ HP แล้วกัน เพราะว่า ส่วน MP อ่ะ ส่วนใหญ่คนเล่นสาย strength ก็จะเป็นพวก base พวก knight เนาะไม่ค่อยได้ใช้ MP ผมก็เลือกสร้อยกอ อะไรประมาณนี้ ใส่ครบแล้วมันก็จะได้ผลเซต ก็คือ crit chance increase attack แล้วก็ block penetrate ก็เราสามารถอ่านได้เลยนะว่าแต่ละเซตมันได้ผลเซตของอะไรบ้าง อย่าง Defense ก็จะเป็นแบบพวกบล็อก พวก resist อะไรพวกเนี้ย อย่าง Int ก็จะเป็นแบบ MP Recover Cast Speed Dex ก็จะเป็นพวก Block Penetrate Increase Damage อะไรประมาณเนี้ย คือประดับเซตยังไงก็ดีกว่าประดับธรรมดาแน่นอนครับ ถ้า เราไปถึงนะครับ ถ้าเราไปถึงเวล120ครับ ยังไงเราก็ควรใส่ ก็ ประมาณนี้ครับ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือปัญหาเกี่ยวกับเกมก็สามารถเข้ามาคุยกันได้ จะมีกลุ่ม Discord กับกลุ่ม Facebook เข้ามาสอบถามกันได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกันครับ ขอบคุณครับ